เออ
ช่วยจะวายยายอยู่
แก ไม่ได้แกต้องอยู่
เออ
แกต้องอยู่นะพ่อ
เออเอา
เอ๊ะแกนี่
จะทิ้งฉันไปยังไงล่ะพี่แก
เอ๊ะแกนี่เราหรือนะเนี่ย
ตายไม่ได้ ตายไงล่ะ
เวลามึงเล่าหรือล่ะกูก็อยากพักผ่อนกูแก่กับมึงตั้งเยอะ
พ่อ พ่อ
เออ
พ่อ
แล้ว
อะไร
เออเป็นเจ้าใช่ไหม่
ใช
ฝากน้องดูแลน้องเขาด้วย
เออพี่แก้วแกอย่าแกอย่าฝากฉันไว้
พูดซะ
โอ้เอางี้มึงหนีไปไหนก็ไป เขากลัวมึงหมดแล้วไอ้แหวว
เดี๋ยวแกพ่อ
ทักกันมา
เอ๊ะแกอย่าเพิ่งตายไม่ได้
และจังหวัดนี้ด้วยจังหวัดของเขา
พ่อพ่อทำไมทำไม
เฮ้ยชมจัดการเลย
พ่อพ่อพ่อ
อะไร
พ่อตายไม่ได้นะพ่อนะ
โชคดี
ไม่
เฮ้ย
ได้โอ้โห
ไอ้ลิเกตัวอื่นน่ะ เล่นไปต้นไหนต้นไหนก็ตายได้แต่พ่อตายไม่ได้
เออ ไม่ได้เลย
พี่พรเจ๊ใหญ่กับเทพพูดเห็นไหมล่ะลิเกพรเทพจะพาไปทำเสสัญญาหาพรเทพ
ตายเหรอหมาให้กู
เฮ้ย
แล้วพรเทพไปแสดงที่ไหน
หมาไม่บอกตายหมาบอก
เอ๊ะดูเอ๊ะดู
ลิเกนะพรเทพพรทวีไปแสดงที่ไหนต้องมีพรยนต์ไปด้วย
เห็นไหมต้องมีพรพยนต์ที่นั่น
เออ
เห็นไหมทางงานไหนไม่มีเดือดร้อนหมดพ่อเนี่ยนะเปรียบเหมือนตัวเงินตัวทองของชาวคณะ
จริงเลยนะพ่อ
พ่อเป็นอะไรไปอ่ะผมไม่แหวว
ก็ดู
เป้ตะมินไปอยู่ที่ไหนล่ะ
ใช่เลย
ถ้ามึงไม่พูดอย่างนี้กูไม่ยอมจริงเลย
เออ อืม
นอซิง ต้มแม่งเลยเอ้า เออ
เสือหมาละ
เออหาอะไรกินไม่ได้กินหมาแม่ง
แผลนี่เนาะ
เออมึงพูดถ้าไม่พูดแบบนี้ไม่ซึ้งจริง
ครับครับ
มันเนาะก็มันช่วยกันเหลือกันนะไม่ใช่กูคนเดียวก็หลายคนทุกคนนะช่วยกันทั้งคณะนั่นแหละ
พ่อสำคัญนะ
ลิเกจะดีได้ก็ต้องอาศัยความสามัคคีเนาะกูเหมือนตัวเงินตัวทอง
เออ
เฮ้ย ไอ้แหวว
ฮะ
เฮียนี่วะ
ไอ้คนนี้มึงว่าพ่อเนี่ยไอ้สันดานนี่
ไอ้เวรแม่ง
ขอบใจมากนะที่ช่วยเหลือ
เออ